โอ้ยเช้าทีเว้ยหลับตั้งนาน กี่ทุ่มแล้วเนี่ย อ้าว เช้าตรงไหนวะยังมืดอยู่เลยอ่ะไม่เป็นไรช่วงนี้เศรษฐกิจแย่มากจนจัดเลยดูดิ <laughs> ของนี่สนิมเขรอะเต็มเลยธุรกิจฉันก็ล่มละลายไม่มีอะไรทำแล้ว ต้องมาขุดหาสมบัติในทะเลทรายเด็ เจอแล้วขุดเข้าไป ขุดเป็นชาติยังไม่ได้เลย ขุดเข้าไปอีก ยังไม่ได้อีกเหรอ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยทำงานนี้เนี่ย เศรษฐกิจก็ล่มละลายต้องมาทำงานแบบนี้ มันใช้แรงมันไม่ใช่งานของฉันเลยว่ะโอ้โหเจอแล้ว เจอแล้วขวดเหล้าโอ้โห เนี่ยของโคตรกระจอกเลยโอ้มีเดี๋ยวโอ้สวัสดีเพื่อนหาที่ใหม่กันดีกว่า ขุดอึ๊บ อึ๊บ มาดูกันว่าจะได้อะไร อย่า ได้มาแล้ว ได้แต่ของโอ้โหพิษฮุกโคตรใหญ่ปลาตัวท่าไหนวะเนี่ยโอ้ หาต่อหาต่อขุดไปอึ๊บ เดี๋ยว ยุบ โอ้โหยังไม่เจอเลยเหมือนเดิมตายแล้ว ตาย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  ได้มาแล้ว ได้ถังน้ำมา ข้างในไม่รู้มีอะไรไหมแล้วขึ้นยังไงเนี่ยเอ้ย reset ก็ไม่ได้ตายแล้ว ใครก็ได้พาฉันขึ้นไปหน่อยดิ
12 seconds later.
อึ๊บซึม อย่า ไม่มีอะไรเลยจริงดิ โอ้โหได้มาแล้วนี่เหรอ โอ้โห ไม่ขายได้กี่บาทอะเนี่ย สวัสดีนายขอขายของหน่อยได้ไหม ขายของได้กี่บาท69 บาท ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยโอ้โห100 710 200 4,000มี79 บาทนี่นายลดราคาหน่อยได้ไหมไม่ลดให้แกหรอกนะ แต่ว่านาย100 บาทเองเราขอสัก79ได้ไหมลดมานิดเดียวเองนะไม่เว้ยการตลาดกูไม่เอาก็ได้แหละ แม่คนสมัยนี้ใจดำจริงเลย ทำอะไรของนายเนี่ยอ๋อวันที่ส่งอุบาทอยู่นะจะส่งด้วยไหมอ่ะส่งด้วยดิ
2,000 years later.
มาเฮ้ยเดี๋ยวกูยังไม่ทันหาเลยกูมึนเลยเนี่ย เฮ้ย ตัวนี้มีอะไรอ่ะ ฮึบ ขุดไป เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวอะไรเนี่ย ว้าย นี่คือมินเจ็ต ว้าว โคตรตึง นี่แหละจุดเปลี่ยนชีวิตฉันมาแล้วไปเลยไปขายเลยไม่รอแล้ว ขายได้กี่บาท ขอขายนี้หน่อยได้ไหม 3,900 39,000โอ้ โอ้ชิส โอ้ สวาอาร์มาลฮัลโหลฮัลโหลซื้อเลยรวยแล้วรวย รวยแล้วเว้ย
One eternity later.
รวยแล้ว ไม่เกี่ยวเหนียวส้มแป้น ไม่เกี่ยวเหนียวส้มแป้นแล้ว ขายอะไรมั่งวะนาย ไม่ขายอะไรอ่ะรวยแล้วเว้ย เปลี่ยนชีวิตจัดเลยโอ้โหขุดยันเช้าอ่ะเจ้าวันนี้ มีอะไรขายมั่งสวัสดีพี่ชายโอ้โหหล่อจังเลยสวัสดีนะจะไปไหนเหรอครับโอ้พี่ชายชัดดีซะด้วยนะเนี่ย อะไรเนี่ยเดี๋ยว อ๋อมีรถขายด้วย พอดีบ้านรวย ซื้อตังไว้ก่อนเดี๋ยวมาเอา นี่มันขายที่ไหนนะเนี่ย detector นะเนี่ย มันก็ไม่บอกด้วยไง นี่ไงเจอแล้วที่ขาย ที่จับเอาสีทองเลย อันนี้เรียกว่าทองคำเย้ ใช้ไปเลย มาหาของต่อ มา test ประสิทธิภาพของทองกัน อะไรเนี่ยคูณ2คูณ2 9 Robux มึงยังให้อีกโอ้ไม่มีตังค์ซื้อไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ขุดหน่อยดีแล้วก็ตะกี้ไปซื้อ TNT มาด้วยเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเฮ้ยพึ่งเราต้องค้นหาก่อน แต่ว่าเราลงไปที่ไกลๆดูดีกว่าไหมเราลงไปที่ไกลๆดูดีกว่านะเพราะว่ายิ่งไกลยิ่งดีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันไปเลยไป พวกคนส่วนใหญ่ก็จะหาที่ไกลไปเห็นไหมน่าจะมีของดีเยอะแหละเลยฉันจะรวยแล้วล่ะ จุดเปลี่ยนชีวิตฉันมันมาแล้วเฮ้ยฉันจะรวยแล้วโอ้มีพีระมิดด้วยนี่ ไป มา
3 days later.
โอ้ยใครขุดได้โหขุดได้ตัวอะไรอะสฟิงค์เหรอฉันต้องการเงินทุนหลักแสนเพื่อไปลงทุนธุรกิจใหม่ของฉันน่ะมีอะไรเนี่ยเป็นเซ็ตหรอกี่บาทเนี่ยมือฉัน 470,000 270,000 570,000 2 ล้านลายโหงโงหมดเลยมันคงจะไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งใช่เปล่าของดีหรือเปล่าหรือของกระจอก ว่าของกระจอกแน่เลย เฮ้ยโอ้โหนั่นเลยกูว่าเลย <laughs> ได้กระป๋องโค้กมา เพื่ออะไรวะเนี่ยทำไปเพื่ออะไรวะ อ่ะสีเขียวอีกแล้วมาขุดดู อึ๊บ กูได้เลยไม่ได้ถังน้ำ แล้วเมื่อไหร่จะเจอของดีเลยเนี่ยเจอแต่ของอะไรไม่รู้เนี่ยตัวเนี่ยอยากได้สีอื่นมั่งไม่ใช่สีขาวเกลือจัดเลย เกลือกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเราบอกเลย โอ้โหโอ้โหสีขาวกับสีเขียวนี่พอเลยนะเอ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจุดเปลี่ยนชีวิตฉันมาอีกแล้วน่ะ ขุดเลยขุดขุดขุดมาแล้วมาแล้วขุดต่ออึ๊บ มาดึงว่าจะได้อะไรสีรุ้งแบบนี้ อะไรวะ กูได้อะไรวะเฮ้ย โอ้ย โอ้ยแคปปกเลยแคปปกขออนุญาตแคปปกแป๊บนึงนะครับทุกคนอย่ารีบ โอเคแคปปกเสร็จแล้วเอาไปขายดีไหมการเปิดธุรกิจใหม่ของฉันมันไม่ไกลหรอกเห็นไหมเจอสีฟ้าแล้วมาขุดต่อไม่รอแล้วนะ เฮ้ยอีกแล้ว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 มาอีกแล้วสีพันนี้มาอีกแล้ว มาดูกันว่าจะได้อะไรเหมือนเดิม อ่ะมาอีกแล้ว อันเดิมเลยเอาดิ โอ้โหก้อนใหญ่ กิโล113 โลตายโหงหมดเลย โอ้ โอ้จิต โอ้ ก้อนใหญ่มากหัวแล้วแหละไม่ต้องเปิดธุรกิจมาแล้ว <laughs> ทำธุรกิจนี้ดีกว่าขุดของขายเนี่ย มันจะรวยกว่าเยอะนะฉันว่า จะขายดีไหมหรือยังไง เฮ้ยนายขายอะไรเนี่ยโคตรเท่เลย limited ขอซื้อหน่อยได้ไหมซื้อดิวะของดีๆเป็นเนี่ยจะไม่ซื้อได้ไงกี่บาทวะ ปึ๊บกี่บาทนะ บาท โอ้ Robux นี่หว่า ไม่เอาแล้วเอาเฮ้ยนายไปไหนอะไม่เอาเลยเว้ย Robux อะกูไม่เอาไม่มีตังค์ สวัสดีนายวันนี้จะขายอะไรวะ ขายนี่อ้าวไปได้มาจากไหนอะยุ่งไม่ต้องยุ่งได้ไหมเอาไปขายกี่บาทวะ 4,500ก็ได้อยู่นะก็แต่ก็ไม่ถึงหมื่นนี่หว่า ก็นึกว่าราคาจะแพงกว่านี้ ปึ๊บ 4,500ราคาเท่ากันเลยนี่ โอเค9 นาทีแล้วจบได้มั้งแล้ว ไว้เจอกันพันหน้านะฮะทุกคนชั่วโมง